โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุลเผยจุดอ่อนบกพร่องวอลเลย์บอลหญิงไทยหลังพ่ายให้กับญี่ปุ่น 3 เซตรวด จากกรณีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง AVC คัพ 2022 ระหว่างวันที่ 21-29 สิงหาคมที่ประเทศฟิลิปปินส์ ทีมชาติไทยลงสนามนัดแรกกลุ่ม B พ่ายให้กับญี่ปุ่น 3-0 เซต ด้วยสกอร์ 18-25 19-25 และ 22-25 ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยนั้นยังไม่มีคะแนนเลย โดยโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลกล่าวว่า จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นมาดีมาก ในเรื่องของเกมรับเองเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้มาก ในเรื่องของความเหนียวแน่น เขาดีกว่าเรา อีกอย่างหนึ่งพอแรลลี่เยอะๆ ความอดทนการเล่น เราก็กลับผิดพลาดเองเยอะ ในเรื่องของระบบการรับ รวมถึงประสิทธิภาพการทำเรา drop ลงเยอะ เกิดข้อผิดพลาดเสียเองในการทำบางจังหวะ ก็เลยทำให้เกมนี้ลำบากมากสำหรับเรา แล้วก็ไม่สามารถกลับเข้ามาสู่การคุมเกมเองได้ ต้องยอมรับเลยว่าแมตช์แรกของการห่างหายไปนานจากการแข่งขัน แล้วก็อยู่ในช่วงของการทำร่างกายค่อนข้างเยอะ มันก็เป็นสภาพที่ต้องยอมรับว่าจะช้าเป็นปกติ เรื่องของเกมการเล่นแบบนี้เราก็ต้องปรับปรุงให้เร็วที่สุด นัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะพบกับออสเตรเลียในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ แข่งขันเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ส่วนญี่ปุ่นกับไชนีสไทเปจะลงสนามกันก่อนในเวลา 9 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ